สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในช่วงอากาศบ่ายๆ จ้า ฝนบ่ตกพี่น้อง อึมครึม อึมครึม คิดว่าพายุเข้าละจ้า แต่บ่มีฝนเด้อค่ะ ขนาดแดดบ่มีกะอากาศกะฮ้อนฮ้อนพี่น้องจ้า อบอ้าวคือเห็ดสิออกนี่ละจ้า ข้าวกะงามงามค่ะ นาใดกะงามเบิดเนาะค่ะ กะมีน้ำมีหนอง ช่วงนี้คนสิเริ่มหว่านปุ๋ยแล้วจ้า ข้าวงามคักค่ะ แถวสาวบ้านนานี่ น้ำบ่ขาดพี่น้อง ฝนตกดี แต่ว่าฝนทิ้งช่วงแล้วเด้อจ้า ทิ้งช่วงไปหลายแล้วจ้า บ่มีฝน ช่วงนี้กะข้าวกะงาม หญ้ากะงามเนาะค่ะ ช่วงนี้กะเอาดูแลสุขภาพเด้อ คนเป็นป่วยเป็นไข้หลายหลายค่ะ ไข้หวัดติดกันพี่น้องเอ๋ย ลูกหลานเหลนหล่อน เป็นเบิดสุคนค่ะ ระมัดระวังดูแลสุขภาพจ้า คลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขมาฝากมาต้อนคือเก่าละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย กะยังย้ำเหมือนเดิม ทุกคลิป ทุกวิดีโอเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ คลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขนะคะ เลขวิ่งเงินแสนทางพุ้นนะคะ ลุงส่ง ลุงส่งเพิ่นได้ส่งสั่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนานั่งเว้าแว่ๆ แว่ๆ งวดหว่างหั้นหลุดค่ะ เข้าแต่เลขวิ่ง อ้าว บ่เป็นหยัง สู้ต่อค่ะ งวดก่อนนั่นกะเดินดี งวดหว่างหั้นหลุดมาค่ะ งวดนี้มาตามต่อค่ะ กะขอบบุญขอบคุณทั้งลุงส่งเนาะค่ะ ที่นำตัวเลขมาฝากมาต้อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ ที่สาวบ้านนานำมาแบ่งปันเนาะค่ะ FC แฟนช่องผู้ใดมักค่อยจัดเด้อค่ะ ผู้ใดบ่มักสามารถเลื่อนผ่านได้ เอา บ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะ ให้ไปเบิ่งเนาะค่ะ ทั้งลุงส่งเพิ่นส่งมาทางไลน์ให้สาวบ้านนานำเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง มักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ หรือผู้ใดในแนวทางเด็ดๆ ดีๆ ดังๆ อยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถแอดไอดีไลน์ QR code นะคะ ทักทายมาเว้ามาฝากมาต้อน QR code ในคลิปนี้เป็น QR code ไลน์ส่วนตัวเนาะค่ะ คันมีตัวเลขหรือว่าความฝันแม่นๆ สามารถทักทายมาเว้ากันได้จ้ะ เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวสาวบ้านนาจะพาไปเบิ่งตัวเลขในงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 เด้อค่ะ ของลุงส่ง เลขวิ่งเงินแสน ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันจ้า อันนี้สาวบ้านนาให้เบิ่งย้อนหลังเด้อค่ะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม เข้า 03 ตรงๆ พี่น้อง งวดพุ้นเข้า 03 ตรงๆ เลขวิ่งเพิ่นยังเดินดีคือที่ 0 เนาะจ้ะเนาะ งวดหว่างหั้นที่เพิ่นส่งมาค่ะ งวดวันที่ 16 อันนี้งวดหว่างหั้นเด้อค่ะ งวดหว่างหั้นนี่เข้าแค่เลขวิ่งค่ะ วิ่ง 6 เห็นบ่จ้ะ แต่ว่าเลขปักหลักเพิ่นนี่ 1 นี่ บนล่างนี่ยังเข้าเด้ค่ะ เข้าเลขออก 21 ค่ะ ก็ถือว่าเลขเพิ่นกะ เลขวิ่งเพิ่นยังบ่หลุดเด้อพี่น้องจ้ะ อันนี้สถิติงวดเก่าจ้ะ นี่งวดใหม่เพิ่นส่งมาให้แล้ว เดี๋ยวสาวบ้านนาสิให้เบิ่งจ้ะ อันนี้ของลุงส่งเด้อค่ะ นี่ อันนี้งวดวันที่ 1 สิงหา เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนาแบบนี้ค่ะ ให้สาวบ้านนานั่งเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังจ้ะ เอา เดี๋ยวสิทวนให้ฟังจ้า ในงวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 ออกวันพฤหัสค่ะ ตัวเลขออกวันพฤหัสบดีเนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยวิ่ง 9 โอ้ งวดนี้เพิ่นฟันให้ 9 เม็ดเดียวบนล่างเลยจ้ะ ปกติแล้วเลขเพิ่นจะให้เลขวิ่งแค่ตัวเดียว สองตัว แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาตัวเดียวบนล่าง เอาพี่น้องสายวิ่งเล่นง่ายจ้ะ เพิ่นจับคู่ให้เด้อพี่น้อง มี 97 98 78 03 69 และ 91 จ้า เพิ่นให้กันสองหางคือ 49 และ 57 เด้อค่ะ แต่เพิ่นเน้นให้เด้อพี่น้อง เพิ่นเน้นให้ 97 03 และ 91 เลขสองตัวเพิ่นเน้นให้สามหาง สำหรับสามตัว เพิ่นให้มา 097 979 597 และ 903 จ้า แนวทางมีเข้ามีหลุด เพิ่นว่าเนาะค่ะ กะนี่ล่ะค่ะ โชคดีร่ำร่ำรวยรวย ลุงส่งว่าซั่นว่า ค่ะ กะขอบุญขอบคุณลุงส่งเนาะ ที่เพิ่นนำตัวเลขมาเว้ามาฝากมาต้อน ให้สาวบ้านนามาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง กะยังบ่ทิ้งบ่ปะ ขอย้ำเด้อ เฉพาะคนชอบตัวเลขเท่านั้นจ้า เพิ่นก็ขีดให้เน้นๆ เนาะพี่น้อง ตัวใดที่เพิ่นเน้นให้ เอ้ บัก 03 นี่สิออกดุแท้เนาะเนาะ เอาทุกอย่างกะบ่แน่นอนค่ะ สูตรหวยคำนวณเพิ่น แต่ว่าเลขสองหางนี่เพิ่นให้ 097 และ 903 ที่เพิ่นเน้นๆ ให้เด้อจ้ะ เพิ่นกะเน้นให้สองหาง เดี๋ยวสิเอาสถิติงวดเก่ามาเปรียบเทียบให้เบิ่งพร้อมจ้ะ นี่เด้อจ้า สถิติงวดเก่ากับงวดใหม่ สาวบ้านนาเขียนให้ชัดเจนจ้ะ งวดใหม่นี่เพิ่นให้วิ่ง 9 ตัวเดียวพี่น้อง น่าสนจ้ะ เลขวิ่งบ่หลายตัว เลขวิ่งเพิ่นยังบ่หลุดเด้อค่ะ งวดว่างหั้นกะเพิ่นให้มา 9 กับ 6 เนาะ เข้าไปที่ 6 จ้ะ ออก 36 ค่ะ บนล่างเด้อพี่น้อง มักชุดใดกะจัดจ้ะ เลขบ่หลายหางเนาะค่ะ หกหาง แต่ว่าเพิ่นกะเน้นๆ ให้อยู่เนาะค่ะ สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดคือเพิ่นว่าล่ะจ้ะ ทุกอย่างแล้วอยู่กับดวงเนาะ สูตรหวยคำนวณบ่ได้ว่าเฮ็ดง่ายๆ เด้อพี่น้อง แต่ละเซียนซั่วเพิ่นสิเฮ็ดออกมาได้จ้ะ คิดอยู่หั่นล่ะ วิเคราะห์อยู่หั่นล่ะ แล้วก็นำเลขดับไปตัดไปหยังซี้แหมจ้ะ กะเดินดีสองสามงวดติด หลุดงวดหนึ่งก็ถือว่าสุดยอดอยู่เด้จ้ะ แล้วก็เลขวิ่งเงินล้านเพิ่นนี่ จั่งใดก็ได้อยู่แล้วค่ะ สำหรับสายวิ่ง จับตาแนมดีๆ ค่ะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคมก็เข้าไปที่ 03 ตรงๆเลยจ้ะ งวด 16 กรกฎาคมนี่เข้าไปแค่เลขวิ่ง คือเข้าไปที่ 6 จ้ะ แต่งวดนี้เนาะค่ะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 เพิ่นให้วิ่ง 9 บนล่าง จับคู่ให้คือ 97 98 78 03 69 และ 91 ตัวกันคือ 49 และ 57 เพิ่นเน้นให้ก็คือ 97 03 และ 91 แค่นั้นเนาะค่ะ เอาเลขบ่หลายหางดอกจ้ะ พิจารณาเบิ่ง ฟ้าวไปหาฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวสิซื้อบ่ได้เนาะ เลขติดเก้า คิดว่างวดนี้เก้าสิมาล่ะค่ะ แต่สิเก้าหยัง บ่เว้นฮอดสองงวดดอกเลขเก้านี่ เอาพี่น้อง มักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะ เอา เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
วะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง